สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาหาขุดจิหล่อ พ้อฮูมันแหละ ขุด ขุดกันเด้อ หาขุดจิหล่อก่อน ขุดเบิ่งก่อนนี่สิมีโตมันบ่ ตั้งกล้องไว้ บ่ฮู้ไปทางใด มาขุดจิหล่อ จิหล่อ ขุยอะไรน่ะเนี่ย ขุดจิหล่อหรือเปล่า พี่น้องมาเลย ถึง อุ้ย ตัวใหญ่โต
ไหน
นี่ มันขึ้นไปใช่เลย เอา โอ้ สองตัว โอ้ มันมัน
สงสัยมันส่งกัน
มันมันเลยนี่ ได้สองตัวเลย
สงสัยต้อง
นี่ขุยเดียวได้สองตัว พี่น้องเห็นบ่แพตตี้ดูที่
เห็น
เห็นบ่
เห็น เห็น เห็น
ได้สองตัวเลย หมานหมาน ฮูเดียวได้สองตัว
สงสัยมันมาหาน่ะ หากับเขากิน
ได้สองตัวเลยพี่น้องเอ้ย หมานหมาน ไปหาอีกก่อน ฮูบักใหญ่ หัวจิโปม หาก่อนเด้อพี่น้อง เห็นอยู่บ่แพตตี้ ใส่เห็น บอกคุณยาย คุณยายไปขุด โพง ขวยมันก็ว่าโพงมัน หา หา หาเขาเดินหายาก หาขุดจิโปม แพตตี้หาบ่เจอเลย หาจิโปมก็ได้พี่น้อง อยู่ไสน้อ ไม่เห็นฮู ไม่เห็นขุยมัน หาแพตตี้หา มันจิโปมไปป่นแลง หาก่อนเด้อพี่น้อง ขุดจิหล่ออยู่ห้วยเด้อบัด หม่องนั้นบ่มี
ก็บ่บอกว่ามันสิกะไป
อะไร หาจิหล่อ ฮูจิหล่อก็พี่น้องหายาก
ก็ดูไม่มาก ก็ดูสิ มันโรคจิตจริงๆ มันแทงด่า
เขายิงอะไรล่ะ นี่นก
ตกใจหมด
แพตตี้อย่าขุดไปมั่วซั่วได้ มันอันนั้นเด้ โอ้ บ่มีขวยจิหล่อเว้ย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาขุดอันนี้ นี่ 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 จิหล่อ น้ำหลายหลาย เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง น้ำหลายปานหยังนี่ ห้วยอี อีมา มาขุดจิหล่อเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง วางเสียมหน่อยไว้ก่อน อึ๊บ นี่อะ น้ำหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เดี๋ยวกะสิพาลงไปตรงหั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำหลายปานหยังนี่ จิหล่อก็บ่ได้สักฮูดอกจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลงไปห้วย เดี๋ยวลงไปตรงหั้นก็สิไปเจอแล้วนะจ๊ะ มีฮูนำไหนตรงหั้นน่ะคุณยาย พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่น่ะ สีม่วงๆ น่ะ เขามาตกปลาหรือว่ามาเฮ็ดหยัง เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง งามปานหยัง ไอ้ นั่งถ่าอยู่พี้แหละ โอเค ขนาดลงไปข้างล่างจ้ะ อ้าว จิหล่อมันลงไปเนาะ เผื่อมันมีจิหล่อ เพราะว่าเห็นรูมันนั่น
ตัวเล็กนิดเดียว
นิดเดียว ของเจ้าของพ่อพี่น้องเอามัน
หน่อยตัวเล็ก
น้ำไหล
สิลงไปได้ ตกลงไปได้
ไม่ได้หรอก โดน ไปเจอกันพี่น้อง ไป ไปเถอะพ่อแม่พี่น้อง จ๊ะเอ๋ พ่อแม่พี่น้อง พบกันมาแล้ว ดู ว้าย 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 กวด เกือบ
เสียมมานำ เสียมหน่อย
โอ๊ย ไปเอาเสียมหน่อยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ตั้งประจูงอยู่นะ เสียมหน่อย เสียมหน่อย อ้าว ขึ้นไปบัดนี้ โอ๊ย สิล้ม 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 หมู่เขาบ่มานำ มากันกับยายสองคน พุ้นน่ะ เสียงหยัง เออ เขาบอกว่าสะดุ้ง อีเหียนก็เป็นไข้ อีน้อง คุณยายไปตีเห็ดรู
บ่ สิขุดเห็ดรู สิเก็บ
ไปพ่อแม่พี่น้องไปเลย เฮาสิกลับเฮือนแล้วเด้อ อ่ะ เจออีกละ เจอละ
อย่ามาใกล้ปานนั้น มันสิ เดี๋ยวมันบ่แม่นฮูอันที่รอ ฮูจิรอกับตัวไข่ตัวเผือก
ไป ไปพ่อแม่พี่น้องเดินทางกันต่อ กะกะ กะกะนั่นกะปาน แม่นกะกะถือเห็ดได้นี่ เนาะ เออ กะกะกะปาน กะกะถือเห็ด อย่าขุด
คุณ มันเป็นจิโร่ หาฮูมันไป เดี๋ยวฮูมัน
เฮาก็ อยู่ในป่า
เอาถุงมาสิ
ฮะ
ถุงเด็กกิโลนะ
ต้น ต้นหยัง อิหยัง ปะปะปะ
ได้เลยพี่ติน
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อย่าเอาใส่เลย ตอนเฮาอยู่หน้าอันนั้นตัวบักใหญ่สองตัวพู้น จักมันมาเฮ็ดหยังนั่นน่ะ หยังน่ะ มดแดงกัด ฮึบฮึบอึบ มดแดงกัดพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเรื่องจะห่วงดอก ปกติก็ห่วงตัวเองคือกัน ก็ห่วงพ่อแม่พี่น้องคือกันได้ ลองมดแดงนี้กันเถอะ ตอนเฮาอยู่พุ่น เฮาขึ้นไปก่อน ได้อีก ไป ไป เชือกเลย ต้องระวังนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันสูงขนาด เบิ่ง
เมือก่อนเด้อ มาใส่ขี้จิหล่อ มาเบิ่งขี้จิหล่อนี่ มาส่องเบิ่ง นี่ของคุณยาย
นี่ ได้หลายปานหยังค่ะ
ได้จิหล่อ 20 โตนี่ได้ปะ
ไปกันเลยค่ะ
นี่ก็ไปสวัสดีกันพี่น้อง ไปด้วย
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ไปได้ ไปได้ เมือใส่ขี้จิหล่อก่อน